มีกิจกรรมพิเศษนัดกันไปขับรถเล่น
ใช่พี่ช่วงนี้มันเมื่อย
มันเมื่อย
ต้องยืดเส้นยืดสาย
ยืดยืดสายออกกำลังกายหน่อยนี่
ก็คือรถผมคันนี้ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะคันนี้
อ่ะฮะ
เป็นสีเขียว
ฮะ
Verde Cucumber
เวอร์เด้คิวคัมเบอร์
เอ้ยมันผิดคัน ไอ้นี่นี่ตั้งแต่คบมานี่คือมันมัน
ไม่ใช่อะไรพี่ไหม รู้สึกลนๆมองมองไปทางนู้นแล้ว รู้สึก
อ๋อเหรอเหรออ๋อยังยังยัง
รู้สึกไม่ค่อยดี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเพื่อนมา
มีเพื่อนมา
มีเพื่อนมาครับ มีเพื่อนมาครับเอาทุกคนครับมีเพื่อนมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
เฮ้ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการแข่งรถบนทางด่วนนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะควบคุมตัวไปให้ปากคำที่โรงพักครับ
ให้ปากคำได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย
ดำเนินการเลย
อะไรครับ
ขออนุญาตนะครับเชิญ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไปไหนไปไหนไปไหน
อ่าขอความร่วมมือด้วยนะครับ ขอความร่วมมือด้วย
ไปไหน
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ อ่าที่เหลือขับตามมานะครับ
ไปจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ วันนี้อยู่กับ
โจครับ <laughs> ไลโอคาบีเคตันที่ชื่อสิล้อ
โจค่ะ เอ้านึกว่าโจคาซ่า
อ๋อไม่ใช่พี่ต้นแต่แต่เพิ่มนามสกุลได้ไม่เป็นไร
อ่ะ อ้าวพี่ต้น Life of Car แล้วกัน
ได้พี่สลับกันวันนี้
วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนัดกันไปขับรถเล่น
ใช่พี่ช่วงนี้มันเมื่อย
มันเมื่อย
ต้องยืดเส้นยืดสาย
ยืดยืดสายออกกำลังกายหน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ ซี ดี ซี กิจกรรมเราวันนี้คือขับรถไปวิ่งเล่นในเมือง
ใช่พี่
แล้วก็ไปที่ rest area
แม่นแล้วพี่
พี่ก็ยังไม่เคยไปตรงนี้
รอ
เออก็เลย
พี่ไม่เคยไป rest area เลยเหรอพี่
ไม่เคยไปจริงๆก็เลยอยากจะไปดูว่ามันเป็นยังไงที่ที่วัยรุ่นมันไปรวมๆกันเนี่ย
อ่า เป็นยังไงเนาะ เออ ใช่พี่ไปเราต้องไปดูกันละ
เราต้องไปดูกันว่าคึกคักแค่ไหน
ได้พี่
วันนี้ชวนเพื่อนๆมาเพียบเลย
อ่า
เพื่อนๆหายเลย
เพื่อนๆไปแล้ว
เพื่อนๆเพื่อนๆครับเพื่อนๆเชิญหน่อยครับเชิญทางนี้หน่อยครับสวัสดีครับเอ่อท่านผู้นำนักล่านะครับอเล็กซ์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับไม่ใช่ผม
น้องปิงปองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็นี่นะครับทีมแม่บ้านนะครับ
ไม่ใช่ผม
แม่บ้านสองท่านนะครับสวัสดีครับพี่บุ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ถ่ายกันเล่นๆสนุกสนุก
ใช่พี่ชิวๆครับ
ชิวๆทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่านานๆจะขับรถกลางคืนที
อ่า
เดี๋ยวเราจะไป rest area กัน
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมเดี๋ยวพาไปดูรถสวยๆตรงนั้นดีกว่า
ไปพี่ไป
ไปไปรีวิวกันโอเคครับ
ไปครับผม
ตอนนี้มาถึงที่ Rest Area เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับ
เหงาสิเหงาใช่ไหมเหงาใช่ไหมพี่เหงาใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เหงาครับเหงาเหงาเหงาหาคนเข้าเฟรมหน่อย สวัสดีครับ คุณอเล็กครับ
ครับพี่
วันนี้ขับกันเร็วไหมครับ
ไม่เร็วครับ
ไม่เร็วร้อยประมาณร้อยเดียว
ใช่ เกือบเกือบร้อยครับวันนี้เกือบร้อยเห็นไหมปุ๊บเก้าสิบกว่าผมเบรกเลย
เกือบเกือบร้อยใช่ไหม เกือบร้อย เออ ดี เราต้องเคารพกฎนะ
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องเราต้องเคารพกฎจราจร
นะฮะ เราไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร
ถูกต้องครับ พี่อย่าขำพี่ขำอะไรเนี่ยก็พูดจริงๆขำทำไมวะ
เอ้ย เออจริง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 
เออของจริง
จริงจริงจริงเดี๋ยวไปพาไปชมรถหน่อยป่ะนี่
ก็คือรถผมคันนี้ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะคันนี้
อ่ะฮะ
เป็นสีเขียว
ฮะ
Verde Cucumber
เวอร์เด้คิวคัมเบอร์
เอ้ยมันผิดคัน ไอ้นี่เฮ้ยคันนี้สวยทำทำอะไรมาบ้าง
ก็มีเป็นล้อก่อนครับล้อ
เออ บอกภรรยาไว้หรือเปล่าตอนทำ
บอกครับแต่
จะได้ไม่โดนว่านะ
บอกว่าทำแต่เท่าไหร่อีกเรื่อง
แต่ไม่บอกราคาเอ้ยบอกราคามาเลยในคลิป
ไม่ได้พี่เมียดูเมียผมดูคลิปพี่ทุกคลิปเลย
<laughs> เมียดู อ่าอ่าอ่ามี part ใช่ไหม
ใช่ครับมี part ครับลิ้นหน้าเป็นโนวิเทคครับผม
อ่า โนวิเทคเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบ้านคุณแล้วก็จะไปขโมยรถคุณขับอ่ะรอคลินิกเสร็จนะจะ
พี่ขโมยรถผมผมก็ขโมยรถพี่เหมือนกัน
จะไปทำหน้าฟรีด้วยนะที่คลินิกคุณอ่ะ
ได้เลยได้เลย
อันนี้คือเอาไว้ทำไมตากผ้าเหรอ
ไม่ใช่ครับตัวนี้เนี่ยเป็นโอ้ยจะได้สาระแล้วเว้ยตัวนี้นะฮะมันเป็น
เอ้ย
aerodynamic นะฮะเมื่อลมมันพัดมาเนี่ยมันจะกดรถไม่ให้รถมันลอย
ครับ ผ่านมา อ๋อ
ขึ้นใช่แล้วก็เขาเรียกว่าเพิ่ม downforce นั่นเอง
เฮ้ยนี่ตั้งแต่คบมานี่คือมันมัน
ไม่ใช่อะไรพี่ไหมรู้สึกลนๆมองมองไปทางนู้นแล้ว รู้สึก
อ๋อเหรอเหรออ๋อยังยังยังไม่มีใครว่าคุณหรอกตรงนี้
รู้สึกไม่ค่อยดี
อันนี้ถิ่นเรา
โอเคครับ โอเค
เออ
ไม่มีใครว่านะ
ไม่มีใครว่าไม่มีใครว่า
พี่ต้น confirm โดยคาซ่า
confirm แน่นอนวันนี้คาซ่าพาลุย
โอเค โอเคครับ
ไปไปดูคนอื่นกันด้วยกันปะรถน้องโจ้
ได้ครับ เดิมๆเลยใช่ไหม
เรียบเรียบสวยๆใช่ครับ
เก้าเก้าสองเนาะตัวนี้ ติดเอาหรือเปล่าวะติด
อ่า แกะเลยแกะเลย
อ๋อ ไม่ได้ติดไม่ติดของจริงของจริง
เอ้ย ของจริงของจริง
ของจริงของจริงไม่ S โอเค
เจ้าของสุดหล่อ
สุดหล่อไปไหนอะแพทริเซีย
น้องแพทริก แพทริเซีย
แพทริกแพทริก
ไหนไหนแพทริกแพทริกอยู่ไหน
แพทริกแพทริก
ไงดีครับ
รับช่วงต่อเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
รับช่วงต่อเลยครับ หาคนเข้าเฟรมอยู่ครับเงียบๆช่วงนี้
อ๋อโอเคโอเคให้แนะนำรถใช่ไหมครับ
แนะนำรถครับ
คันนี้แนะนำไปแล้วใช่ไหม Huracan Evo อาร์
ขับ ขับ
ดับเบิลยู ดี ครับคันนี้สีดำขับสองครับขับสอง
ขับสอง นี่ครับล้อ เหมือนกัน
Rear wheel drive
เรียมรูไดเหมือนกันเป็นเจ้าของชอบดริฟ เอ้ย
<laughs>
ใช่ไหมใช่ไหมนี่ครับสวยมากเลยสีดำ
ครับ
อันนี้ชื่อสีมันชื่อว่าอะไร
Nero Noctis
โห
ฮะ
พูดมาฝรั่งห้า
อะไรนะครับ ขออีกที
Nero Noctis ครับ
โอเค
โอเค
เนโวป๊อปปิ๊บ ขอบคุณครับ
ส่วนไอ้คันคันชมพูนั้นคือไปโค้ดมา
ชมพู ไม่ได้ล้าง เรียกว่าชมพูเลยเหรอ
อ่ะ คันคันนี้คือจากแดงอ่ะเปลี่ยนเป็นชมพู เจ้าของเนี่ย
ถ่ายแล้วเหรอคาแมว
เอ้ยขมแมวหน่อย เอ
เออ
อ
แล้วก็พูดไปด้วย
คลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่แม่งได้สาระที่สุดของคาซ่าเลยเนี่ยแปดหนึ่งสองเนี่ยเจ้าของเนี่ยไป drift ตอนความเร็วมันสองร้อยห้าสิบ
ใช่
นะครับ
นี่ตั้งใจใช่ไหม
แบบ drift แบบไม่บอกเลย drift แบบไม่บอกภรรยาเลยภรรยาร้องเลยมีคลิป
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ไม่ตายก็ดี
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่เฟอร์รี่เอาอยู่ ชอบทำให้ตกใจเล่นแค่นั้นแหละเขานิสัยเขา
ได้ใช่
นะครับของปิงปองนะครับนี่ให้ดูข้างหน้า
อันนี้พี่จอดไปไหนมาพี่จอดทำไม
อ่ะเอาแล้วเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้เราก็ยังเรียง
อ้าว
line up กัน
แพทริกเอ้ย
สวยๆงามๆอยู่นะบอก
ไม่ใช่ อเล็กอเล็ก
อะไรโจ้เอ้ยไม่ใช่ต้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่ต้น
โถ่เอ้ย
ไม่พี่ต้น มั่วซั่วแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเพื่อนมา
มีเพื่อนมา
มีเพื่อนมาครับ มีเพื่อนมาครับเอาทุกคนครับมีเพื่อนมาครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย
บอกเองโอ
เฮ้ยอเล็ก
แล้วรู้ไหมผม
้
อันนี้คือมาทำอะไร
ไปเลี้ยวตาม Google Map นะ มันเลี้ยวซอยแรกมันจะมีบ้านใครไม่รู้
เดี๋ยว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  ฮะ
ไม้เฉยเปล่า
พี่ต้นเขามาหาพี่อ่ะพี่
เฮ้ย อะไร
ชัดเลยพี่
เราไม่ได้ทำอะไรผิด
ชัดเลยชัดเลย
เราไม่ได้ทำอะไรผิด
ชัดเลย
เฮ้ยอเล็กเอาไงดีวะ ไปก่อนดีกว่าวะ
เรามาไม่ได้ทำอะไรเราก็เออไม่ได้ทำอะไรเราก็จอดเฉย
ไปก่อนดีกว่าวะ
สวัสดีครับผม
ไปก่อนดีกว่า
ครับพี่สวัสดีครับ
ทาง
มี
ทางเจ้า
มีมีอะไรหรือเปล่าพี่
ทางเจ้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการแข่งรถบนทางด่วนนะครับ แล้วก็ทางเราได้ตรวจสอบ
ถ่ายถ่ายถ่ายได้ไหมพี่
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับครับ
ถ่ายเป็นหลักฐานก่อนไหมครับเกิดเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ทาง ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับพี่
ครับผมพอดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งนะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบทางกล้อง ซี ซี ที วี บนทางด่วนนะครับ
ครับ
ก็ทราบว่าเป็นกลุ่มรถ ของน้องๆนะครับที่ แข่งกันบนทางด่วนนะครับเรามี ภาพจากกล้องซี
เฮ้ยพี่ต้นเราไม่ได้แข่งไหมเหรอ
ซี ทีวี นะครับ ครับยังไง
เออ
ขอเรียนเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะฮะครับผมครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรา ขับกันปกติอะครับเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ใช่
อืม
เมื่อกี้ก็ขับตามกันมา
แล้ว ใช่ครับแล้วแล้วพี่รู้รู้ได้ไงฮะ
นะครับ
ไม่เป็นไรครับ ในส่วนของพยานหลักฐานกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยบนทางด่วนตอนนี้มีทุกจุดนะครับรถที่ขึ้นบนทางด่วนเรามีเก็บภาพพยานหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
ยังไงขอความร่วมมือไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับครับผม อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับครับผม
เราไม่ได้ขับเร็วเลยนะครับ เราขับปกติมากเลย
ใช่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 พี่
ปกติพี่
ครับไม่เป็นไรครับขอเชิญไปที่โรงพักนะครับไปให้ปากคำ
เรา
ให้ปากคำอะไรครับ
ที่โรงพักนะฮะครับผม
ผมผมไม่
ขอความร่วมมือด้วยนะครับครับผม
ผมไม่ไปอะครับ ไม่ไปครับ
ครับ อ่ายังไง ยังไงอ่า
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับผม
น้องทะเบียน
ใช่ใช่
ใช่
คันนี้ของน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านี่นี่พยานหลักฐานชัดเจนนะครับว่าเป็นรถของเรานะครับ
ไหนครับ
อ่ะยังไงอ่าบอกเพื่อนๆด้วยนะครับขอความร่วมมือเดี๋ยวไปที่โรงพักด้วยนะครับ
แล้วแล้วมันผิดตรงไหนพี่แค่แค่ขับธรรมดามันผิดอะไรครับ
ครับผม ครับ ครับมีพยานหลักฐานครับยังไงขอความร่วมมือด้วยนะครับครับผมครับอ่ะเชิญทุกคนนะครับครับผมครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะอ่ะ
ไปพี่กลับกลับกลับดีกว่าพี่
กลับกลับดีกว่า
เออกลับบ้านน่ะกลับบ้านไป
กลับกลับ กลับกลับ
กลับบ้านไหมกลับบ้าน
อันนี้อันนี้เรา จนมุมละหรือเปล่า
เขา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 บล็อกหมดเลยเหรอพี่
หรือ เขาบอกหมดเลยเออใช่
เขาบอกเขามีหลักฐานทุกอย่างทุกคัน
น่ะ อันนี้พี่ไม่รู้เรื่องกฎหมายเท่าไหร่นะ
ครับก็เอาไว้ว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญทุกคนเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเชิญทุกคนไปโรงพักเลยนะครับตอนนี้นะครับเชิญทุกคนเลยนะครับ แล้วพี่มาจอดขวางเงี้ยแล้วพวกผมจะกลับบ้านไง วันวันอื่นมาให้ปากคำได้ไหม
เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะควบคุมตัวไปให้ปากคำที่โรงพักครับอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดำเนินการเลย
เฮ้ย
อะไรครับ
ขออนุญาตนะครับเชิญ
ไม่ใช่ครับ
ไปไหนไปไหนไปไหน
อ่าขอความร่วมมือด้วยนะครับขอความร่วม
ไปครับไม่
ไปไหน
มือด้วย
ไปครับ
ไปไหนพี่ไปไหน
อ่ะขอความร่วมมือด้วยครับ
เดี๋ยวพี่
อะไรครับเนี่ย
อ่าไป
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อ่าขอความร่วมมือด้วย
ไปไหนครับเนี่ย
ไปโรงพักครับที่เหลือที่เหลือขับตามมาเลยนะครับ
ถ่ายไปเลยนะครับกล้องถ่ายไปเลยนะครับ
เจ้าที่ตำรวจให้ที่เหลือขับตามมาเลยนะครับ
กล้องถ่ายไปเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่ตามมันไปดูตามมาดูช่วยกัน
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นไปไหนครับเนี่ย
อ่า
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปโรงพักครับผม โรงพักมันมีอะไรทำไมผมต้องไป
อ่าขอความร่วมมือด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าที่เหลือขับตามมาเลยครับ เจ้าที่ตำรวจควบคุมด้วยนะครับเดี๋ยวขับตามเลย
ตามเลยครับที่เหลือตามเลยครับที่เหลือ
อ่า โอเค
นี่เดี๋ยวอันตรายนะครับเดี๋ยวน้องนั่งลงนะครับนั่งลงนะอันตรายครับ
นั่งอะไรครับนั่งข้างล่างครับนั่งข้างล่าง เขาไปจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ
บาย
อ่ะโอเคครับ
ครับผม
วันนี้ เรามาเฉลยกันก่อน
ใช่แล้วครับ ก็คือเหตุการณ์เมื่อกี้นะเพื่อนๆเป็นเขาเรียกว่าเหตุการณ์สมมุติคลิปเนี้ยพวกเราก็ช่วยรณรงค์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมาปราบปรามการซิ่งบนถนนสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็
อ่า
set up กันขึ้นมาโดยได้รับการช่วยเหลือจากพี่ๆตำรวจทุกคน
อ่าใช่ใช่ ครับผม
นะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันเป็น
เป็นการแสดงเป็นการแสดงครับการแสดง
แดงๆนะครับ ให้ให้เห็นว่าเรามาขับรถแข่งกันบนท้องถนน เรามารวมตัวกัน
มันเดือดอ่ะทับธรรมดาได้แต่ถ้าแข่งกันเมื่อไหร่เนี่ยมันเดือดร้อนคนอื่น
อ่า ธรรมดาได้ อ่า
มันเดือดร้อนทำความเดือดร้อนให้คนอื่น
อ่า ครับ
เราก็จะโดนดำเนินคดี
ใช่ครับ
ใช่
ก็วันนี้ขอบคุณน้องโจ้มาก
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ต้นครับมากครับพี่
ขอบคุณครับเป็นการสร้างความรู้ให้กับเพื่อนๆใจหายวาบ
ใจหายวาบ ใจหายวาบ
เหมือนจริงมาก
ครับพี่
อ่ะขอบคุณมากเลย
ครับพี่
ครับผมไว้ไว้ไปออกคลิปหน้ากับน้องโจ้ใหม่
ขอบคุณมากครับพี่ต้นครับ ได้ครับพี่ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ ครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มเรานะครับ น้องปิงปองนะครับ แองจี้นะครับอาจารย์เอ๋นะครับ แล้วก็
ไอ้ไอ้ฉาก
หลายๆท่านที่กลับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมีวีรกรรมร่วมกันอีกหลายคลิปฮะ
เมื่อกี้ผมเกือบควักแล้วพี่
เออ
ควักอะไร
อะ
ใบขับขี่
เอาย
โอเค โอ้ยได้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 อันนี้ได้พี่ชอบชอบชอบเฮ้ยมาหลังมาหลังมาหลังเอาอีกมาหลังเอาอีก
เมื่อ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 กี้คุณคุณก็เนียนนะ
มาหลังเอาอีก มาหลังเอาอีก
เนียนแต่ขัดขืนน้อยไปหน่อยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้นึกว่าโดนจับจริงเหรอไม่ใช่
เอออ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็สนุกกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน
ขอบคุณครับพี่
ที่มาร่วมรายการวันนี้นะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขอับคุณครับ
บ
โอเค ครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เป็นการแสดงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานคาซ่านะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ